สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ก็กลับมาดูดวงให้เหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 กันยายนนะคะ ถึง 15 ตุลาคมนะคะ ในการทำนายวันนี้จะเป็นดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมนะคะ ดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เรามาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เรือนตนุภพตัวเรานะคะไพ่เรือนชะตาไพ่ขึ้น6ไม้เท้านะคะ ลักษณะแบบนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านของการงานนะคะ คนที่ทำงานอยู่วางแผนในการขยับขยายงาน หรือว่าวางแผนในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าในส่วนของการทำงานที่เราทำมานานนะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับความสุขความสำเร็จในด้านของการงานนะคะ และโดยเฉพาะคนที่สมัครงานใหม่อยู่ณขณะนี้นะคะกำลังรอคอยงานนะคะ มีโอกาสจะได้งานใหม่สมดังตั้งใจเอาไว้นะคะ การงานดีนะคะในเดือนนี้ ในเรือนกระดุมพระด้านของทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จด้านของการเงินด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานก็ดีเงินก็ดีเลยทีเดียวนะคะ เงินเข้าหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่เงินเข้านะคะ เงินเข้าได้หลายช่องทางมากๆ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จด้านของการลงทุน การทำธุรกิจตอนปลายปีนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วทำอาชีพเสริม ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ให้แบ่งสรรปันส่วนเงินนะคะ ส่วนไหนจะใช้ ส่วนไหนจะเก็บนะคะ ส่วนไหนจะเอาไว้บริหารธุรกิจ หรือว่าเอาไว้ในการต่อยอดธุรกิจนะคะ ให้มีการแบ่งค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพื่อให้การนะคะลงทุนหรือว่าการดูแลทรัพย์สินของเราเป็นไปอย่างรอบคอบนะคะ และต่อมาในเรือนของสหัชชะด้านของคู่ค้านะคะ หุ้นส่วนนะคะ เจ้านายหรือว่าการทำธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนคู่ค้าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ ได้เงินนะคะ ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะคะ ถึงแม้จะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านของการเจรจา การลงทุนนะคะ ให้ผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของเรือน พันธุด้านของญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าภายในบ้านเรานั่นเองนะคะ มีโอกาสจะมีข่าวดีเข้ามาในบ้านนะคะ ซึ่งสอดคล้องกันกับเรือนปัตตนินะคะ เรือนปัตตนิไพ่ขึ้นจักรพรรดินีนะ ใครที่วางแผนที่จะมีบุตรนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้ใครที่วางแผนเอาไว้คู่รักนะคะ สุกงอมแล้วมีวางแผนจะแต่งงานนะคะ คุณมีโอกาสจะได้ข่าวดีในเดือนนี้นะคะ ต่อมาในส่วนของเรือนปุตตะด้านของบริวารนะ คุณต้องมีการควบคุมลูกน้องนะคะ มีการจัดการลูกน้องที่เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้จะมีปัญหาเข้ามาในส่วนของบริวารนะคะ จะมีปัญหาเข้ามาในส่วนบริวารด้านของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินนะคะ แต่ถ้าเรามีความเด็ดเดี่ยวนะ คุณก็จะสามารถจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกได้ว่าต้องควบคุมการทำงานเขาหน่อยนะคะ ในเดือนนี้ให้เขาสามารถที่จะทำงานตามแผนที่เราวางเอาไว้นะคะ ในส่วนของเรือนอรินะคะ เรือนอรินะคะ ในเดือนนี้มีความนะคะ มีความยุ่งยากใจในส่วนของนะคะ การเจรจานะคะกับคนที่เข้ามาติดต่อธุรกิจกับเรานะคะ ในช่วงแรกในการที่เราจะเจรจา แต่ว่านะคะเป็นการล่าช้าในช่วงแรกหรือว่าการที่ติดขัดในช่วงแรกแต่สุดท้าย ผลตอบแทนเราก็ได้เงินนะคะ เราก็ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะคะ อาจจะต้องมีการเจรจาที่ดี อาจจะต้องมีการประสานงานหรือ connection ที่ดี มีการขอความช่วยเหลือจากหุ้นส่วนคู่ค้านะคะ ในการลงทุนหรือว่าในการวางแผนในการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะช้านะ แต่ผลตอบแทนคุณก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะอาจารย์ว่านะคะ ในส่วนของเรือนมรณะนะคะ มีโอกาสที่นะคะทำงานหนักเหนื่อยนะคะ มีโอกาสเหนื่อยล้านะคะ มีโอกาสที่เราจะปวดหลังปวดเอวในส่วนของโรคข้อโรคกระดูกนะคะ ในเดือนนี้พักผ่อนเยอะๆ ออกกำลังกายด้วย จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในส่วนของเรือนสุภาอย่างที่อาจารย์บอกนะไพ่ขึ้นสอดคล้องกันกับเรือนตนุภพนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในงานใหม่ที่คุณวางแผนเอาไว้ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่คุณวางแผนที่จะขยับขยายงานนะคะ หรือขยับขยายธุรกิจก็เป็นไปในทางบวกนะคะ เรียกได้ว่างานในเดือนนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยจักรพรรดิถือถ้วยนะคะ พระราชาถือถ้วยนะคะ มีโอกาสได้รับนะคะข่าวดีหรือความสำเร็จด้านของการงานนะคะ เรียกได้ว่าการงานเป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะ ในส่วนของลาภผลในเดือนนี้นะคะลาภลอยพวกนี้ไม่มีในส่วนของที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะ เป็นลักษณะของการทำงานนะคะ ถึงจะได้เงินนะคะ และในเรือนวินาศอาจารย์บอกแล้วว่าให้ระวังในส่วนของบริวารนะในเดือนนี้นะคะ ควบคุมนะคะ การทำงานของบริวารให้ดีนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะนำปัญหาหรือว่า เกิดอุปสรรคในการทำงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามีความเด็ดเดี่ยวคุณจะสามารถจัดการได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะไพ่ใบสรุปไพ่ขึ้น The Fool นะคะไพ่ขึ้นคนโง่นะคะ หมายความว่าในเดือนนี้นะเราต้องมีการวางแผนนะคะ ในการทำงานกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงานนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ คุณจะทำงานไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีจุดหมายนะคะ ให้กำหนดชัดเจนเลยว่าเดือนนี้คุณต้องการนะคะ ให้งานมันเป็นยังไง เป้าหมายมันเป็นยังไงนะคะ คือกำหนดให้ชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็มุ่งนะคะทำงานตามแผนที่คุณวางเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะไพ่ขึ้นในเรือนชะตาของชาวราศีกันย์นี้อาจารย์มองว่าเป็นไปในทางบวกทั้งนั้นเลยนะคะ การงานที่คุณรอคอยนะคะ การงานที่คุณมุ่งมั่นนะคะ ที่เพียรพยายามทำมาตลอดมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะ คนที่มองหางานก็มีโอกาสได้งาน ดังที่เราวางแผนเอาไว้นะคะ การเงินก็เข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ การเจรจากับหุ้นส่วนนะคะ เป็นไปได้เป็นผลดี แต่ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาที่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือจากหุ้นส่วน ซึ่งผลตอบแทนถึงแม้ว่าจะช้า แต่ว่าก็ถือว่าผลตอบแทนเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ ในส่วนของครอบครัวเองก็มีโอกาสมีข่าวดี ประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่วางแผนที่จะมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ ใครที่วางแผนเอาไว้ว่าจะแต่งงานนะคะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีข่าวดี มีข่าวมงคลเกิดขึ้นในบ้านนะคะ เรามาเจาะลึกในส่วนของการงานกันต่อนะคะ การงานอย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะ การงานคุณสามารถที่จะทำงานทำเงินออกมาได้เป็นอย่างดี ปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ อุปสรรคที่ผ่านมาที่ทำให้เราเหนื่อยล้าหรือหมดแรงผ่านพ้นไปแล้ว เนื่องมาจากคุณมีความมุ่งมั่นและขยันในการทำงานมาก่อนนะคะ ไม่ได้เกิดจากอยู่ดีๆแล้วประสบความสำเร็จนะ ความสำเร็จด้านการงานของเดือนนี้เกิดจากความมุ่งมั่นและเกิดจากการที่เรามีนะคะ มีความเพียรพยายามนะคะทำให้ผลตอบแทนนะคะ สอดคล้องกันเลยนะคะ ผลตอบแทนสอดคล้องกันนะคะ ผลตอบแทนได้มาอย่างเรื่อยๆนะคะ ได้มาอย่างเรื่อยๆหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็คิดต่อยอดธุรกิจอยู่สม่ำเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีนะคะ ทั้งมีความเก่งและมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นนะคะ ชาวราศีกันนะ ไม่ใช่คนแล้งน้ำใจนะคะ คุณยังสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจารย์เน้นย้ำเลยว่าในส่วนของการงานการเงินค่อนข้างเป็นสิ่งที่ดี ให้ระวังในส่วนของการช่วยเหลือผู้อื่นนะ อย่าช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปนะ เพราะคุณเป็นคนใจดีใจบุญนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ให้ช่วยได้เท่าที่เราช่วยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของเรื่องของการเงินนะ มีโอกาสที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณด้านของการเงินนะคะ ให้ดูดีๆว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เรียกได้ว่าการงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ปลายปีนี้การงานโดดเด่น การเงินเป็นยังไงนะคะ การเงินอยู่ในช่วงของการที่เรานะคะ ต้องมีความชัดเจนด้านของการเงินการเจรจากับหุ้นส่วนอย่างที่อาจารย์บอก ช่วงแรกในการเจรจากับหุ้นส่วนนะ อาจจะมีติดขัด อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะคะ เราขอคำแนะนำนะคะ หรือว่าเรา นะคะ พูดคุยในด้านของเจรจาด้านของธุรกิจนะคะ ให้ความรอบคอบ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้านของการเงินนะคะ ไพ่ขึ้นดี ไพ่ขึ้นพระอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่เงินเข้านะคะ มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน เป็นที่น่าพอใจนะคะ เดือนนี้เรียกได้ว่ามีเงินเข้ากระเป๋านะคะ มีเงินเข้ามานะคะ ถึงบางครั้งบางทีมีเงินที่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ มีเงินให้ครอบครัวนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกได้ว่ามีข่าวดีให้ครอบครัวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีความขยันและมีความที่ตั้งใจทำงานนะคะ จึงทำให้คุณประสบความสำเร็จด้านของการเงินเป็นอย่างดีนะคะ ด้านของการเงินเรียกได้ว่าโดดเด่นไม่แพ้ของด้านของการงานเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นยังไง คนโสดในเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้น3ถ้วยนะ มีการติดต่อเจรจาการพูดคุยกันนะคะ การพูดคุยกับผู้คนค่อนข้างหลากหลาย มีคนเข้ามาเอาอกเอาใจอยู่ไม่ห่างนะคะ มีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ด้วยนะคะ มีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่คู่รักที่นะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ ที่ทำให้คุณพอใจเกิดขึ้นนะคะ ได้มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คนที่เข้ามาค่อนข้างหลากหลายนะคะ บางครั้งบางทีอาจจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามานะคะ ให้ดูดีๆว่าคนไหนที่เราคบได้ คนไหนที่เรานะคะ ไม่ทำให้เราวิตกกังวล หรือไม่ทำให้เรานะคะ เกิดความเครียดกับการที่เราจะสร้างสัมพันธ์นะคะ ถ้าเรารู้สึกแย่นะคะ หรือรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยดี มาไม่ค่อยดีนี่ให้เราปล่อยวางออกไปนะคะ ใครที่นะคะทำให้เรามีความสุขนะคะ ใครที่ทำให้เรามีความสุขหรือสามารถดูแลเราได้ เราถึงจะเปิดใจที่จะลองคบหรือลองศึกษากันดู เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะนะคะคบกันยาวนะคะ มีโอกาสที่ความรักจะมั่นคงกับคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้นะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ เอ๊ะ ทำไมเพอร์เฟกต์จังเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ในส่วนของคู่รักกันบ้างนะคะ คู่รักอย่างที่บอกนะคะ ไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะ ไพ่ในส่วนของ5ไม้เท้านะคะ และไพ่ในส่วน2เหรียญนะคะ ลักษณะแบบนี้หมายความว่าในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้ปะทะกันในส่วนของทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับคู่รักนะ เกิดจากความนะคะ เกิดจากความที่เรานะคะ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าเกิดจากความที่เราลังเลนะคะ เกิดจากความที่เราลังเล การตัดสินใจกับคู่รักนะคะ การพูดคุยกันหรือว่าการเจรจากันกับคู่รักในเดือนนี้ต้องมีความระมัดระวังนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่คู่รักของคุณนะจะทำอะไรที่นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้น High Priestess นะคะ มีโอกาสที่คู่รักของคุณนะ อาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนนะ อาจจะทำมีการพูดคุยกับคนอื่น หรือว่ามีการพูดคุยนะคะ กับใครที่มากหน้าหลายตาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหึงหวงได้นะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ เดวิลปีศาจเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีมือที่3เข้ามาสำหรับความรักของเรา ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณมั่นคงกับความรักนะคะ ให้คุณนะคะ ค่อยๆเจรจากัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ เพื่อที่จะนะคะ พูดคุยกันว่าเราจะไปต่อกันไหม หรือว่าเราจะหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะลักษณะแบบนี้นะคะ คือชัดเจนเลยว่าเขามีโอกาสที่จะคุยกับคนอื่นที่นอกเหนือจากเราและมีโอกาสทำให้เรานะคะ มีโอกาสทำให้เราเสียใจและเกิดความขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกันนะคะ เพราะมือที่3 ดังนั้นเนี่ยให้พูดคุยกันอย่างใจเย็นนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ค่อยๆหาทางแก้ไขปัญหานะ ว่านะคะ ปัญหาความรักนี้นะคะ จะตัดสินใจยังไง ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าราศีกันย์นะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรที่รอบคอบอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีนะ สิ่งไหนที่ทำให้เรา มีความสุขนะคะ ให้คุณตัดสินใจนะคะ สำหรับคนที่นะคะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้น The Moon นะคะ ไพ่ขึ้นไพ่พระจันทร์นะคะ ไพ่ขึ้น8ไม้เท้านะคะ ไพ่ขึ้นในส่วนของ2ไม้เท้านะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ในช่วงแรกคุณอาจจะมีลักษณะของนะคะ ความไม่ชัดเจน แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ ท้ายที่สุดเนี่ย นะคะ ในส่วนของคนที่มีการวางแผนอะไรใหม่ๆในด้านของครอบครัวนะคะ คุณมีโอกาสจะได้รับสิ่งใหม่สิ่งดีนะคะ ใครที่วางแผนเอาไว้นะคะ ว่าจะมีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีบุตรสมดังความตั้งใจนะคะ คุณอาจจะแพลนเอาไว้มานานแล้วแหละว่าอยากที่จะ มีบุตรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ มีโอกาสที่จะได้เติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ อาจารย์ก็แสดงความยินดีกับคนที่มีนะคะ มีแพลนที่จะมีบุตรนะ มีข่าวดีในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะ และในส่วนของนะคะลาภผลนะคะลาภผลจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ โอ้ลาภผลขึ้นสอดคล้องกันกับเรือนลาภะเลยนะคะลาภผลไม่ค่อยมีนะในเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นหอคอยนะคะ เกิด การเงินหรือว่าผลตอบแทนนั้นเกิดมาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะ คุณต้องทำงานขยันทำงานนะ เรียกได้ว่าทำงานขยันทำงานนะคะ เสียเหงื่อแล้วได้เงินนะคะ ไม่มีลาภลอยเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ทั้ง Tower หอคอยทั้งไพ่ความตายเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งไพ่5ดาบนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นขยัน เพราะว่าในเดือนนี้ไม่ต้องรอคอยโชคชะตาเลย เพราะว่าชะตาเราดีอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีในส่วนของด้านของการงานและการเงินนะคะ ซึ่งเป็นไปในทางบวกทั้งคู่เลยนะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของสุขภาพบ้างเป็นยังไงนะคะ สุขภาพนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าค่อนข้างเครียดนะในช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะ ให้ดูแลพักผ่อนตัวเองนะคะ อาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ จะเป็นสิ่งดีเพราะว่าเราเคร่งเครียดกันมาทั้งปีแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เรียกได้ว่างานประสบความสำเร็จแล้วคุณไม่ต้องห่วงละ ให้เราไปรีแลกซ์บ้างนะคะ ให้เราไปผ่อนคลาย ให้เราไปหาความสุขเข้ามาสู่ตัวเองและครอบครัวบ้างนะคะ มีโอกาสก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะในเดือนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคในส่วนของชาวราศีกันย์นะคะ ชะตาดีนะคะ ชาวราศีกันย์มีข่าวดีหลากหลายอย่างเลยทั้งด้านการงานการเงินนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่เทพพยากรณ์นะคะ ว่าท่านจะให้คำแนะนำยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ขึ้น Justice นะคะ ในส่วนของผลตอบแทนได้รับมาอย่างยุติธรรมนะคะ คุณขยัน คุณมีการที่มีการติดต่อเจรจาหรือว่าขยันในการลงทุนในการที่จะขยับขยายธุรกิจทำงานอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยนะคะ ในเดือนนี้ประสบความสำเร็จดังที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ เกิดจากความเพียรพยายาม ไพ่ตอกย้ำความสำเร็จเลยนะคะ ไพ่ Success นะคะ ท่านเทพบอกว่านะคะ ในเดือนนี้นะคะ การงานการเงินคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี อาจารย์ว่าเป็นที่น่าอิจฉามากนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรียกได้ว่าเงินเข้าตั้งแต่ปลายปีไปจนถึงปี 62 เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านของการติดต่อเจรจาธุรกิจนะคะ ที่อาจารย์บอกนะ ให้มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของการ เจรจาด้านของผลตอบแทนนะคะ ให้เป็นที่น่าพอใจนะคะ โดยสุดท้ายคุณก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ การงานและการเงินเป็นอย่างดีนะคะ ใครที่กำลังมองหางานหรือว่าใครที่กำลังนะคะสมัครงานใหม่แล้วรอคอยความสำเร็จในส่วนของการเรียกตัวไปทำงานนะคะ คุณมีโอกาสได้งานที่ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะ และมีโอกาสที่นะคะจะเกิดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้นะคะเกิดสิ่งดีนะคะ เพราะว่าโชคชะตาเราผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะไพ่ขึ้น Fortune นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์โดดเด่นจริงๆนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมานะคะ การงานก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ในส่วนของด้านความรักของคนมีคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาในส่วนความรักของคนมีคู่นะคะ ค่อยๆคิดตัดสินใจดีๆ วางแผนดีๆกับความรักของเราว่าจะยังไงนะคะ ขอให้คุณนะคะ ตัดสินใจได้เป็นผลสำเร็จหรือว่าเป็นผลดีกับตัวเราที่สุดนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความรู้สึกหรือความรู้สึก ในส่วนของความรักนะคะ เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆ อาจารย์ก็อยากให้เรานะคะ ตัดสินใจอย่างรอบคอบในส่วนของความรักของคนมีคู่นะคะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วมีแผนจะมีลูกนะคะ คุณมีโอกาสมีบุตรนะคะ มีข่าวดีเข้ามาในครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าในเดือนนี้ชะตาชีวิตของชาวราศีกันย์ค่อนข้างเป็นที่น่าอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ขอให้นะคะ ยิ่งดวงดีอยู่แล้วให้ยิ่งมีดวงดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พระคาถาที่เสริมนะคะ ดวงนะคะก็คือพระคาถาเงินล้านเลยค่ะ ประสบความสำเร็จด้านของการงานและการเงินนะคะ และอย่าลืมพระคาถาเมตตามหานิยมนะ ติดต่อเจรจาก็ขอให้ราบรื่นนะคะ อย่าลืมนะคะทำบุญนะคะในปลายปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะ หรือว่าการทำบุญเสริมดวงชะตาอย่างเช่นนะคะ การถวายสังฆทาน การทำบุญกับคนยากไร้นะคะ การบริจาคเลือดก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้นะคะ ชีวิตของเรานะคะ ได้มีบุญกุศลได้ทำบุญทำทานนะคะ ตั้งแต่ปลายปีนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาใหม่ในปี 2562 นะคะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวราศีกันย์นะคะ จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาด้านการงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงทุกท่านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะอาจารย์ดูดวงเป็นภาพกว้างนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็สามารถที่จะติดต่อแอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ให้ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีให้คำแนะนำในส่วนของดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารที่ดี ที่ช่อง The Sense Tarot แบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาดูดวงให้เสมอเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ